สวัสดีครับชาว So Cool TV ไม่ได้พบกันนานนะครับ วันนี้เป็นวันที่ต้องถ่ายทำรายการของเราอย่างแน่นอน เพราะเป็นวันที่ผมได้กลับบ้านเกิดซึ่งยากมากนะครับ ที่เราจะได้เล่นที่จังหวัดพิษณุโลกสองแควของเราวันนี้เป็นวันที่พิเศษจริง ๆ ตื่นเต้นมากว่าชาวพิษณุโลกเนี่ยจะให้การต้อนรับขนาดไหนที่ So Cool เนี่ยไม่ได้เล่นหลายปีแล้วและนี่คือเพื่อนของผมครับคริสโตเฟอร์จากสวีเดนครับผม นี่เป็นเพื่อนเก่าแก่ของผม ผมจะถามเขาว่านานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้ดูคอนเสิร์ต So Cool นะครับ How long time you was the So Cool concert last time?
It's 1 year ago. I think it's 1 year ago, yeah?
ความรู้สึกครั้งล่าสุดที่ได้ชม How's you feeling the last concert?
Oh, very sad. Very sad because I had to go back to Sweden. But now I'm back for the first concert this year, and I'm very happy.
What do you think about tonight, about fan, about concert? What do you think it's be?
I think it's gonna be full, packed. I hope so, anyway.
You think I'm best?
Sure. <laughs>
โอเค รอดูนะ คืนนี้ไม่รู้ไปยังไง
เธอนั้นยังอยากจะตายยังดีที่ทนมาได้วันนี้ฉันมีคนใหม่คนที่ใจงดงามกว่าเธอ ไม่อาจเป็นกิ่งทองและไฟหยก ไม่อาจเป็นสิ่งใดที่เท่ากัน ไม่อาจเป็นชายในฝันที่เธอนั้นพึงพอใจ เพราะเธอมองฉันแปลกๆตา
เอาละครับชาว So Cool TV ครับ ปกติผมใช้คำว่ายุ่งในชีวิตผมหลายครั้งมาก เพราะผมไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง วันนี้แหละครับถึงยุ่งจริงๆ ตั้งตื่นตั้งแต่6โมงเช้านะครับ ขับรถ 4-5 ชั่วโมงมานะครับ ญาติสนิทมิตรสหายมากมาย กายกอง รายการหนังสือนิตยสาร แห่กันมารถจอดยาวเกือบถึงปากซอยนะฮะก็แห่แหนกันเข้ามาเพราะว่าวันนี้เรานานๆที่จะกลับมาที่จังหวัดพิษณุโลกเมืองสองแควคนหนาแน่นแค่ไหนไม่ได้โกหกครับนี่คุณอยู่บนรถตู้ So Cool ตอนนี้นี่ครับสวัสดีครับ นี่คือคุณพ่อของนักร้องนำอีกคนหนึ่งของเรานั่นคือ GOLF SO COOL GOLF SO COOL นี่ก็เป็น นักร้องหน้าใหม่ที่กำลังไต่เต้าบันไดความดังขึ้นมาต้องมีหน้าตาที่ดีและมีบุคลิกที่ดีมีความสามารถนะครับอยากจะถามพ่อว่าพ่อมีวิธีผลิตยังไงที่ ในขั้นตอนที่ออกมาเป็นกอล์ฟครับ พ่อภูมิใจในตัวลูกไหมฮะ
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกแต่โซนนี้จะเว้นไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับป้าอู นี่นะฮะคือคนที่มีชื่อเสียงแห่งจังหวัดสุโขทัยนะครับนั่นก็คือร้านส้มตำป้าอูที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลสุโขทัยนะฮะที่มีชื่อเสียงเรียงนามมันว่าร้านส้มตำร้านนี้ขายพิซซ่านะฮะแล้วก็ขายอะไรหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นราวนมหมูหรือว่าเนื้อของ จระเข้ กวางเก้งนะครับ
เฮ้ยชะนี
กระเทยชนิดไม่มีนะครับจะเป็นอาหารป่ายันพิซซ่า นี่สุดยอดมากมีเคล็ดลับหรือว่าประสบการณ์ยังไงครับคุณแม่ครับถึงได้มีเมนูที่กล้าที่จะขายได้แบบหลากหลายแบบนี้ครับ
ชอบทำให้อร่อย เพราะคนขายชอบทานอร่อย เอาใจลูกค้าทุกคนจ้ะ
แล้วคุณแม่ มีขั้นตอนการเลี้ยง GOLF SO COOL ยังไงที่ว่าเราเป็นที่ว่าผู้คนต่างเรียกเราว่าแม่ค้าส้มตำแต่ว่าลูกชายกินเผ็ดไม่เป็น ตรงนี้นี่มันเกิดขึ้นได้ไงครับ
ก็พยายามสอนให้ทานเผ็ดมาตั้งแต่เล็กๆแล้วมาเขาบอกเขาทานไม่ได้
แต่ว่าแบบเป็นคน sensitive นะครับเป็นแบบลิ้นบอบบางนิดนึงนะฮะเพราะว่าลิ้นไว ไวต่อความรู้สึก
ไวต่อความรู้สึกไวต่อความรู้สึก
ครับ ไวต่อความรู้สึก
ก็คือบอบบางแต่ทุกวันนี้ก็มีการพัฒนาทานเผ็ดได้มากขึ้น
ได้มากขึ้นครับได้มากขึ้นเพราะตั้งแต่อยู่กับ JOKE SO COOL นี่เขาชอบทำอาหารมากๆนะฮะแล้วอาหารแต่ละอย่างก็เป็นแบบว่าข้าวผัดแต่ว่าใส่พริกด้วยอะไรอย่างนี้นะถ้าไม่กินก็ไม่ได้กินนะครับ
ใส่พริก
ก็เลยต้องกินนะฮะ จ้า
ด้านหลังนะฮะมันจะเป็นผู้อาวุโสมีบิดามารดาแล้วเบาะด้านหน้ามีชาวต่างชาตินะครับเป็นฝรั่งนะครับเขาคือคริสโตเฟอร์ฮาเลนเดอร์ครับผมเป็นชาวสวีเดน ครับผมเดี๋ยวยื่นไมค์สัมภาษณ์หน่อย How is your feeling to this concert?
Oh, it's amazing feeling, man. I've been looking for this concert. Been waiting for this concert for more than 1 year. So it's big feelings, <laughs> right?
What you think about Thai girl? What Thai style you like?
And maybe ask Teddy for that one, huh?
<laughs> No, he can do everything.
Oh,
Red or white or black skin,
hey, any black or white, red, pink, green,
any skin, any skin.
any skin, yeah. Tall, short, it's okay too.
If Thai girl watch this TV show, someone can be your girlfriend, Thai girl.
Yeah, sure.
อยากได้ไหมอยากได้
อยากได้
Can say Thai girl cute in Thai language.
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
และนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่สัมภาษณ์ชายหนุ่มคนนี้คือบิดาของผมนะครับพันตรีไตรภพจันเจริญเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขากับความรู้สึกที่นานๆทีจะได้ดูคอนเสิร์ตที่ลูกชายได้กลับมาเล่นที่บ้านเกิดเพราะเขาเนี่ยเป็นคนปั้นโซคูมาตั้งแต่ยังไม่มีคนดูผมจะพูดดังๆนะให้มันเข้ามา How is you feeling?
ไม่ใช่คนไทย
โอเค รู้สึกยังไงบ้างครับที่พาเด็กกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกของตัวเองนี่ไปเล่นคอนเสิร์ตตามที่ต่างๆ อย่างดูไม่มีความหวังอะไรเท่าไหร่ วันนี้กลับมามีผู้คนมากมายรอเขาอยู่ที่หน้าเวทีรู้สึกอย่างไรบ้างครับผม
ผมรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเขาไม่ธรรมดา วันหนึ่งเขาจะต้องประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็วันที่ผมเห็นเขาขึ้นเวทีที่พิษณุโลกครั้งแรกเนี่ยที่เขามาในนามของโซคูลผมมีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมมีความเชื่อมั่นว่าคนที่เป็นศิลปิน เมื่อไหร่ก็ต้องเป็นศิลปิน ศิลปินขึ้นเวทีก็จะต้องเป็นศิลปิน จะไม่เหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปขึ้นเวทีนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนได้เข้าไปเห็นได้ไปมีความรู้สึกคนที่เป็นดาราเมื่อไหร่ก็ต้องเป็นดารา เพราะฉะนั้นผมมีความเชื่อมั่นเสมอตั้งแต่วันแรกที่ผมรู้จักพวกเขา และผมคิดว่าเขาจะต้องเป็นได้ และเขาจะต้องเป็น และวันนี้เขาเป็นมาดูกันนะครับ
เอาละครับเรามีพิธีกรถึงลูกถึงคนคนใหม่แล้ว อย่างที่ผู้พันไตรภพได้กล่าวไว้ว่า คนที่เป็นศิลปินหรือดาราขึ้นเวทีเขาก็ยังเป็นคนเป็นศิลปิน จะแตกต่างจากคนธรรมดา ผมรู้จักอยู่ท่านหนึ่งที่เป็นศิลปินตลอดเวลาว่าเขาจะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าขึ้นเวทีหรือทำอะไรก็ตามกับเท็ดดี้ไอเฟล What you think about when people around the world talk about you like you so rock and roll all the time on the stage and go down or 7-Eleven everywhere?
ผมเท็ดดี้ไอเฟลครับ เป็นศิลปินที่เพิ่งออกสารแนวันนี้นะครับ นี่ โอ้คนดูเยอะมากเป็นล้านเลยวันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจ เพราะผมเป็นผู้จัดการวงโซคูลตั้งแต่ชุดแรกนะครับ คือรับช่วงต่อจากคุณพ่อ ดูแลน้องจนเติบโตมาถึงทุกวันนี้ก็ย่างเข้าปีที่ 10แน่ก็รู้สึกภูมิใจมาก เพราะวันนี้กลับมาเล่นบ้านเกิดแบบเต็มรูปแบบไม่เคยกลับมาเล่นหลายปีแล้ว ตื่นเต้นแทนน่ะเพราะว่าผมก็ขึ้นเวทีด้วย ก็ตื่นเต้นด้วยเข้าไปใหญ่เลยอะ I love it rock and roll man แล้วเดี๋ยวเราไปดูวงโซคูลกลับบ้านเกิดเป็นยังไงครับ เราไปดูกันครับ
ใครจะแกร่งเพียงไหน อย่างไรเราก็ไม่กลัว
เอาละครับ ตอนนี้พี่นางสิริพรอำไพพงศ์เจ้าของเพลงฮิตอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนนั้นอยู่ข้างบนเวทีเดี๋ยวเรารอดูเลยว่าประชาชนพิษณุโลกนั้นจะมาดูกันและสนุกสนานแค่ไหนครับคอนเสิร์ตวันนี้ครับ
พิษณุโลก FC พิษณุโลก FC สู้ดังคุณพลเวทีพิษณุโลก FC พิษณุโลก FC สู้ด้วยหัวใจ
Abang mana? Abang mana? Abang mana? Abang mana?
เพชรบูรณ์ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติ
อุ้ยน่ารักน่ารัก
ไม่ถอดถ่ายรูปแป๊บเดียวถ่ายรูปแป๊บเดียวแล้วค่อยเอาออก ถ่ายรูปแป๊บเดียวแล้วเอาออก ถ่ายรูปแป๊บเดียว
ใส่แล้วน่ารักเลยเมื่อกี้นี้
ไม่ทันเดี๋ยวนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SO COOL TV
เย้
มันอาจจะจิ้มยากนะครับดราก้อนบอลเนี่ยนิ้วชี้มันต้องติดกันพอดี
ฟิวชั่นของพวกเรานะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็กำลังเดินทางไปที่จังหวัดสงขลานะครับไปบ้านด่านนอก
อำเภอสะเดา
ครับผม
ซึ่งเราไม่ได้ไปกันง่ายๆนะฮะแล้วก็นั่งเครื่องกันไป
แต่วันนี้ก็มีความพิเศษนิดนึงตรงที่ว่า stage ของพวกเราหรือว่าทีมงานของเราทุกคนเนี่ยก็ต้องขึ้นเครื่องไปด้วย แต่ว่าเขาขึ้นไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราวันนี้ก็จะมีสัมภาษณ์พวกเขาด้วยว่ารู้สึกยังไงกับการขึ้นเครื่องครั้งแรกนะครับ
ครับวันนี้พิเศษจริงๆฮะเครื่องดนตรี backstage ไปเครื่องบินสุดยอดต้องขอบคุณที่ร้านนะฮะที่แบบจัด
ใจมาก
โซคูลยิ่งใหญ่
ก็ได้ข่าวว่าการเดินทางขึ้นเครื่องของ stage ครั้งแรกเนี่ยมีปัญหานิดนึงครับคือว่า stage เนี่ยจะต้องนำเครื่องดนตรีของ So Cool เนี่ยทุกชิ้นเนี่ยขึ้นเครื่องไปด้วยตอนนี้ก็ทำเขาเรียกว่าอะไร china นะครับหรือว่าเป็นฉาบของมาสโซคูนะฮะหายไป1อันแล้วนะครับไม่รู้จะตามกลับมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมดูกันตอนขาที่เราลงที่สงขลาพอดีเราจะรู้กันตอนนั้นครับผม
อ๋อคือการเดินทางเครื่องบินเขาส่งมาไม่ครบเนี่ย
ใช่เขามีปัญหาคือว่าเขาโหลดของให้เราไม่ครบ
เอาละฮะเดี๋ยวติดตามพวกเราต่อไปครับ
ส่งให้ฉัน Hello
สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันพฤหัสแต่ว่าโซคูดันมีคอนเสิร์ตนะฮะแล้วก็พี่โจ๊กเนี่ยมีคอนเสิร์ตเยอะมากช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้ไม่ได้ไปอัดรายการครอบครัวขำถึง2เทปแล้วนะฮะ เพื่อนๆทางบ้านหลายๆคนนะครับก็คงผิดหวังที่รอดูคุณโจ๊กแล้วไม่ได้ดูในรายการครอบครัวขำนะฮะอ่ะวันนี้เรามาชดเชยกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ให้คุณโจ๊กเล่าสักเรื่องหนึ่งขอสักฮาหนึ่ง
ผมจะจัดให้หนึ่งฮาครับเรื่องมีอยู่ว่าชื่อเรื่องว่าคนจมูกตันขึ้นรถเมล์ครับ คนจมูกตันขึ้นรถเมล์แล้วก็จะโหนรถเมล์กลับบ้านนะครับทีนี้ใกล้ถึงบ้านเขาแล้ว จอดถึงบ้านแล้วจอด
เป็นหวัดไง
จอดถึงบ้านแล้วจอดสิบอกให้จอดทำไมไม่จอดเนี่ยจอดเลยแล้วเลยไปไกลแล้วเนี่ยจอดโอ้ยจะไปไหนเนี่ย จนสุดท้ายรถเมล์ก็จอด แล้วคนนี้ก็ลงไปเองวันหลังไม่ขึ้นแล้วลงไปคนก็ด่ากันใหญ่เลยเอ้าทำไมไม่จอดให้เขาอะ
ทำไมไม่จอดให้เขา
โอ้โหเนี่ยเลยไปตั้งไกลแล้วคนจะจอดให้เขา คนขับรถเมล์ก็เลยพูดว่า ไอ้เหี้ยล้อกูอยู่ได้กูไม่ถีบลงรถกระบุนแล้ว
เยี่ยมว่ะ โอเคนี่ชดเชยได้นะครับฮาจริง ขอบคุณครับ
ขณะนี้เราบินอยู่เหนือท้องทะเลแห่งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมเห็นไฟสีเขียวๆที่ลอยอยู่เกลื่อนกาดบนท้องทะเลคาดว่าเป็นไฟของการจับปลาหมึกนะครับน่าจะมีผู้คนที่จับปลาหมึกนี่อยู่มากมายเต็มไปหมดนะฮะที่เราทานกันซีฟู้ดอร่อยๆเนี่ย คนพวกนี้นะครับต้องออกมาจับปลาหมึกให้เราครับท่านผู้ชมท้องทะเลไม่เงียบเหงาว่างเปล่าโดดเดี่ยวเพราะมีคน จับปลาหมึก ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่อง ไชน่าที่ตกหล่นไปก็ได้คืนมาแล้วครับผมเจอแล้ว ตอนนี้ทางเจ้าภาพก็จัดอาหารไว้เต็มเลยที่โรงแรมนะฮะ แต่ว่าเดินทาง 40 นาทีรอไม่ไหวครับ ขอลองท้องสักหน่อยหนึ่งฮะ นี่ฮะโปรโมทให้ฟรีครับผม กินเบอร์เกอร์ฮอทดอกกันนะ หิวจังโทรหาแฟนดีกว่า แต่ยังไงก็ยังยืนยัน ว่าฉันรัก เอาละครับขณะนี้นะฮะเราอยู่ที่โรงแรมที่จะพักในด่านนอกนะครับ ซึ่งการตกแต่งรูปแบบจะเห็นว่าเป็นเหมือนประเทศจีนนะครับ นั่นก็เพราะว่าที่นี่นะมีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งที่ที่นี่ติดกับรั้วมาเลเซียเลยนะฮะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมหรือว่าเครื่องตกแต่งหลายๆทั้งหลายหลายแหล่นะครับนี่ก็ที่บ่งบอกมาเป็นจีนได้อย่างมากเลยนะฮะ
นั่นนะครับหมอนี่ก็คือสิงห์
อันนี้มันมาจากเขมรแล้วพี่ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ด้านหน้านี่ก็ บ่งบอกความเป็นคนจีนมากๆเลยนะครับ
ตรงไหนวะ
BMW นี่ก็ผลิตจากประเทศจีนนะฮะหรือว่าจะแม้จะเป็นดูคาตี้ก็ต้นกำเนิดจากประเทศจีนนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหไปแล้ว มั่ว
ไม่ได้ติดกระเป๋ามาแต่หาก
ครับและตอนนี้นะครับพวกเราวงโซคูก็มาอยู่กันด้านหลังเวทีของ Yes Pub นะครับที่ด่านนอกอำเภอสะเดานั่นเองนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในการถ่ายรูปนะครับของเราเหล่าแฟนคลับของโซคูเองเนี่ยแหละฮะตอนนี้เราต้องไปเตรียมตัวเล่นละตอนนี้เราพร้อมกันสุดๆแล้วนะครับหวังว่าจะมอบความมันให้กับชาวด่านนอกที่นี่อย่างเต็มที่ครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าคอนเสิร์ตเราจะเป็นยังไงครับผมบ๊ายบาย
ไม่ได้ติดกระเป๋ามาแต่หากบังอ่อนจะรักและเมตตา จะ ยินดีรับไว้ แค่เธอให้เบอร์ฉัน
ครับและนี่ก็คือข้าวของเครื่องใช้ของ So Cool นะครับจะเป็นเครื่องดนตรีทั้งหมดแล้วก็กระเป๋าเดินทาง ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 2 ของ stage ของเราที่จะได้ขึ้นเครื่องบินกันนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่แป๊กหน่อยแล้วกันว่าสำหรับครั้งแรกที่ได้on the plane นี่มันรู้สึกยังไงฮะ
ผมมีความยินดี ที่ได้ขึ้นเครื่องบินครั้งนี้ฮี่ <laughs> ก็มีความ
เสียวไหม
<laughs> เสียวครับตอนเครื่องขึ้นและตอนอยู่บนอากาศอ่ะมันจะโคลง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 อ่ะรู้สึกเหมือนอยู่ในดรีมเวิลด์
อ๋อ สนุกดีนะครับสนุกดี
สนุกดีต้องขอบคุณประธานาธิบดีบารักโอบามาครับที่เสียสละแอร์ขวัญ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็จะมีงานที่เราจะต้องไปเล่นที่พม่านะครับแล้วก็จะมีงานที่เราเล่นที่มาเลเซียด้วยนะครับแต่ว่า stage นั้นนั่งรถตู้ไปเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เล่นเมืองนอกแต่นั่งรถตู้เล่นในประเทศนั่งเครื่องบิน งง
บอกได้ไหมฉันจะขอเบอร์ โชว์เบอร์ให้เธอโชว์ใจส่งให้ฉัน
เมื่อสักครู่นี้แอบเห็นพี่แป๊กเนี่ยเซ็นอะไรเวลาส่งของใช่ไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเซ็นไหมไม่เซ็น
เซ็นอะไรคือแบบว่าเขาจะให้แบบเนื่องจากพี่เป็นแบบคนดูแลแบบเป็นหัวหน้าเหมือนเป็นหัวหน้า backstage นะฮะพี่เซ็นเมื่อกี้นี่คือถ้าเกิดว่าของหายอะไรพี่รับผิดชอบคนเดียวเลยถูกต้องไหมครับ
จริงเหรอครับ
จริงจริงครับ
อ้าว ขอเซ็นใหม่ได้ไหมครับ ขอไม่เซ็นได้เปล่า <laughs> พูดเล่นบ้าไงเซ็นอันนี้ของ
อ๋อเช็คของนี่คือเป็นการ
เช็คของเซ็นรับผิดชอบร่วมกันใช่
อ๋อรับผิดชอบร่วมกัน <laughs> ถ้าเกิดหายหารเท่า
หายก็หารเท่ากันหมดแหละ
โอเค
หารหมดอ่ะคนถ่ายก็หาร
อืม โอเคครับนี่ก็เป็นขั้นตอนในการนำของของเราที่สำคัญสำคัญจริงๆเนี่ยโหลดขึ้นเครื่องอาจจะนานนิดนึงเพราะว่าไม่สามารถที่จะโหลดลงใต้เครื่องได้หมดนะครับเพราะว่าสิ่งของบางอย่างเนี่ยบอบบางแล้วก็เกิดการเสียหายได้ง่ายนะฮะ ใช่ไหมครับพี่แป๊คครับ
ใช่ครับต้องซื้อตั๋วด้วยครับเนี่ย
แล้วพี่แป๊คก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
พอแล้วแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
จะโทรไปถามอะไร
หลังจากที่ได้เข้ามาฝั่งผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะครับคุณแป๊กก็เกิดหิวน้ำนะครับลองซูมเข้าไปที่ขวดน้ำขวดนั้นพี่แป๊กอย่าเพิ่งทิ้งเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะฮะได้ข่าวไปซื้อน้ำขวดนี้เนี่ยภายในนี้ใช่ไหมหิวน้ำพี่ให้เขาไปเท่าไหร่
จะจ่ายเหรียญ10
10 บาทแล้วเขาบอกว่าพอไหม
เขาบอกว่า15ค่ะ
เท่าไหร่นะ
65เนี่ย
นี่อาจจะเป็นน้ำแร่จากหุบเขา
อเมซอน
ในเทือกเขาอเมซอนหรือไม่ก็ในเขาคิชกูฏก็ได้นะครับ
เขาพิชกูฏ เทพเจ้าซุดเขาอยู่
คือกินไป
เนี่ยหมดไป40 บาท
ขวดหนึ่งทั้งหมดเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง3 วันโดยที่ไม่ต้องกินน้ำนะฮะใช่ไหมครับ
น้ำจากเทพเจ้าซุด
<laughs> หรือโพไซดอน
ไม่อยากไม่กล้าทิ้งขวดเลย
<laughs> เขาเรียกว่าอยู่อย่างไทยกินอย่างไทยใช้ของแพงแล้วกันนะครับ
รักเธอ ถ้าเธอยังโสดก็อยากขอเบอร์ เธอตรงสเปคเป็นที่หนึ่ง
เอาละครับตอนนี้นะฮะพวกเราก็มาถึงที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ดอนเมืองนะฮะหลังจากที่อยู่บนเครื่องเนี่ยแอบเห็นทุกๆคนเนี่ยในทีมงานของพวกเรากินมาม่ากันอย่างอร่อยบนเครื่องบินนะครับเป็นมื้อกลางวันอันที่อร่อยอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยที่เป็นทีมงานของพวกเราใครเคยขึ้นเครื่องบินมาบ้างแล้วก็ตอนนี้รู้สึกยังไงนะครับเริ่มกันที่คุณต่อก่อนเลยนะฮะเราทราบว่าคุณต่อรู้สึกยังไงครับกับการที่ได้นั่งเครื่องบินในวันนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ เหมือนนั่งรถไฟเหาะเลย
แล้วกินมาม่าข้างบนเครื่องบินนี่อร่อยไหมฮะต่างจากมาม่าที่บ้านเรายังไง
กินบนฟ้าครับ
ได้มีอนุญาตเข้าห้องน้ำในเครื่องบินหรือยังฮะ
เออยังเลยครับ น่าเสียดายมากเลยครับ
คุณอดขี้ที่สูงที่สุดในโลกแล้วนะฮะอดเลยนะครับแล้วเคยขึ้นเครื่องมากี่ครั้งแล้ว
เออครั้งแรกเลยครับ
โอเคครั้งนี้ครั้งแรกนะครับลืมขี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวให้ต่อได้ลองขี้ที่สูงที่สุดในโลกโอเคไหมครับ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนต่อไปครับพี่ชัยนะครับคือพี่ชัยเนี่ยเขานั่งมาบ่อยแล้วอยู่แล้วล่ะนะฮะคือว่าจะถามว่าพี่รู้สึกไงกับการเที่ยวบินครั้งนี้ที่ได้มาบินกับเพื่อนๆน้องๆ backstage ครับ
ก็สนุกดีครับ มันเป็นการทำงานที่แบบเปลี่ยนลุคใหม่ เมื่อก่อนก็จะนั่งรถตู้กันตูดแฉะอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ตอนนี้มันสนุกฮะ สนุกสนุกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ
พี่แป๊กบ้างนะครับวันนี้ happy ไหมครับสนุกไหมเหมือนว่ามาทำงานกับ So Cool ครั้งแรกที่ได้ขึ้นเครื่องบินหรือเปล่า
เสียดายตังค์ครับ
แต่ตั้งค่าอะไร
ค่าน้ำ ยังคิดอยู่เลย
เชื่อสิไม่พูดถึงแบบว่าได้มานั่งเครื่องบินมันสนุกแบบครั้งแรกมันเป็นยังไง
กินข้าวเลย อ๋อ สนุกมากครับยิ่งได้นั่งกับวง So Cool เป็นอะไรที่พิเศษมากในชีวิตใช่นับเป็นเกียร์มาก
แล้วได้อึบนเครื่องบินหรือยังฮะ
โอ้อึอึด้วย
จริงๆเหรอ
จริง
เข้าห้องน้ำไปแล้วเหรอ
ใช่
นี่ผมขอบอกว่าขึ้น
แล้วไม่รู้ลืมกดชักโครกว่าไม่รู้
อ๋ออย่าไปกดเพราะกดปุ๊บมันจะทิ้งขี้แบบออกนอกเครื่องบินทันทีเลยอาจจะตกโดนบ้านคนได้
จริงมาก เออผมว่าตกอยู่แถวนั่นแหละอ่าวไทยอ่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ใครที่อยู่ใครที่หาปลาอยู่อ่าวไทยถ้าเกิดว่าเกิดมีก้อนอะไรลงมาก็ของเขานะฮะ โอเคเหลือพี่ Tony คนหนึ่งโอเคเดี๋ยวเรารอพี่ Tony กันก่อนนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่วันนี้ได้ร่วมเดินทางมากับเรานะครับพี่ Tony นะฮะจริงๆแล้วเขาเป็นโชเฟอร์เป็นคนขับรถให้กับ So Cool นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ขึ้นเครื่องบินไปด้วยนะครับรู้สึกยังไงที่คุณไม่ได้ขับรถแล้วก็มาทำงานกับ So Cool เหมือนเดิมแต่ไม่ได้ขับรถนี่รู้สึกเสีย feel ไหม
ก็โอเคครับก็เร็วกว่ารถตู้7 ชั่วโมงก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับนั่งสบายดีครับ แต่รู้สึกว่าจะขรุขระเหมือนกับรถ
คู่ขานิดนึง
เหมือนรถตู้
มันแบบไม่นิ่งมันสะดุดเมฆนะมันสะดุดเมฆนิดนึง
ครับครับครับต้องให้เทยางใหม่
ในทริปนี้นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่าครับที่ได้นั่งเครื่องบิน
ครั้งที่สามครั้งที่สาม
ครั้งที่ 3ยังสนุกเหมือนเดิมฮะ
สนุกเหมือนเดิมอาจจะมีเสียวนิดๆครับโอเคครับเจ๋วเจ๋ว
ขอบคุณมากครับวันนี้ทุกคนได้เดินทางกลับมาที่กรุงเทพอย่างอะไรนะสวัสดิภาพโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ข้าวของทุกอย่างเนี่ยน่าจะครบทุกชิ้นโอเคครับงั้นขอลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีแฟนๆหน่อยครับสวัสดีครับ
ชื่อแป๊กชื่อแป๊ก มีดีกรีที่คิดดีทำดี ฮี
ใครไม่กล้าผมกล้า ก็มันช้างดูดิ
เบอร์เธอเบอร์โทรอะไรบอกได้ไหม